เลิกกินซะถ้าไม่อยากตัวบวม เมื่อร่างกายได้รับโซเดียมมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการบวมน้ำได้ โซเดียมจะถูกเติมลงในอาหารเพื่อแต่งรสและเป็นส่วนหนึ่งของสารกันบูดและสารเติมแต่งอาหารบางชนิด คนเราต้องการโซเดียมวันละ สองพันสามร้อย มิลลิกรัม หรือเกลือประมาณ หนึ่ง ช้อนชา เพื่อนๆคิดว่าตัวเองทานเกินกันไหมคะ และโซเดียมแฝงอยู่ในอาหารอะไรบ้าง เรามาดูกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ จินนี่จาก Healthy Mission นะคะ วันนี้จินจะมาแชร์ข่าวว่า สิบ อาหารที่เราควรทานให้น้อยหรือควรหลีกเลี่ยง ถ้าไม่อยากตัวบวมไปฟังกันเลย หนึ่ง กุ้งแช่แข็ง กุ้งแช่แข็งมักเติมเกลือเพื่อแต่งกลิ่นและสารกันบูดที่เต็มไปด้วยโซเดียม ตัวอย่าง กุ้งแช่แข็งไม่ชุบเกล็ดขนมปังขนาด แปดสิบห้ากรัม มีโซเดียมมากถึง แปดร้อย มิลลิกรัมในทางตรงกันข้าม กุ้งสดปกติ แปดสิบห้ากรัม ที่ไม่มีเกลือและสารเติมแต่งมีโซเดียมเพียง หนึ่งร้อยหนึ่ง มิลลิกรัม สอง แฮม แฮมมีโซเดียมสูงเพราะใช้เกลือในการรักษาและปรุงรสเนื้อสัตว์ แฮมย่างขนาด แปดสิบห้ากรัม มีโซเดียม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลลิกรัม แนะนำให้กินปริมาณเล็กน้อยเป็นครั้งคราวแทนที่จะรับประทานในปริมาณที่มาก สาม พุดดิ้งสำเร็จรูป ไม่มีรสเค็มไม่ได้หมายความว่าไม่มีโซเดียม โซเดียมนี้มาจากเกลือและสารเติมแต่งที่มีโซเดียม ไดโซเดียมฟอสเฟต และเตตะโซเดียมไพโรฟอสเฟต ใช้เพื่อช่วยให้พุดดิ้งข้นขึ้น ตัวอย่างเช่น ส่วนผสมพุดดิ้งวานิลาสำเร็จรูปขนาด ยี่สิบห้ากรัม ครึ่งถ้วย มีโซเดียม สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม สี่ คอตเทจชีส คอตเทจชีสเป็นแหล่งแคลเซียมและแหล่งโปรตีนที่ดีแต่มีเกลือค่อนข้างสูงเช่นกัน คอตเทจชีสครึ่งถ้วย หนึ่งร้อยสิบสาม กรัม มีโซเดียมสูงถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม เกลือในคอตเทจชีสไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มรสชาติ แต่ยังช่วยเรื่องเนื้อสัมผัส และทำหน้าที่เป็นสารกันบูด ทำให้หาแบบโซเดียมต่ำได้ยาก ห้า น้ำผักสำเร็จรูป น้ำผักสำเร็จรูป สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร มีโซเดียม สี่ร้อยห้า มิลลิกรัม แต่ก็มีบางยี่ห้อที่จำกัดโซเดียมไว้ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม ถ้าทุกคนชอบดื่มน้ำผักสำเร็จรูป อย่าลืมอ่านฉลากโภชนาการก่อนซื้อนะคะ หก น้ำสลัด โซเดียมบางชนิดในน้ำสลัดมาจากเกลือ นอกจากนี้บางยี่ห้อยังเพิ่มสารปรุงแต่งรสที่มีโซเดียม เช่น ผงชูรส ไดโซเดียม ไอโอซิเนต และไดโซเดียมกัวนิเลต น้ำสลัดมีโซเดียมเฉลี่ย สามร้อยสี่ มิลลิกรัม ต่อ สอง ช้อนโต๊ะ ตัวเลือกที่ดียิ่งขึ้นคือการทำด้วยตัวเอง ลองใช้น้ำมันมะกอกและน้ำส้มสายชูมาผสมกัน ก็จะได้น้ำสลัดที่อร่อยและโซเดียมต่ำ เจ็ด พิซซ่า ส่วนผสมหลายอย่าง เช่น ชีส ซอส แป้งโด และเนื้อแปรรูป มีโซเดียมในปริมาณมาก ตัวอย่างเช่น พิซซ่าแช่แข็งชิ้นใหญ่ที่ซื้อในซูเปอร์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม มีโซเดียมถึง เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิกรัมส่วนพิซซ่าที่ทำในร้านมีโซเดียมเฉลี่ย เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิกรัม แปด น้ำซุปและน้ำสต๊อก ตัวอย่างเช่นน้ำซุปเนื้อ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร มีโซเดียม เจ็ดร้อยแปดสิบสอง มิลลิกรัม รวมถึงน้ำซุปไก่และผักก็มีโซเดียมสูงเช่นเดียวกัน เก้า ซอสปรุงรส ซอสถั่วเหลืองเป็นหนึ่งในอาหารที่เค็มที่สุด ซอส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สิบห้า มิลลิลิตร มีโซเดียมมากถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ มิลลิกรัม หรือซอสบาร์บีคิว สอง ช้อนโต๊ะ สามสิบ มิลลิลิตร ก็มีโซเดียมสูงถึง สามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิกรัม ก่อนเลือกซื้อพยายามหาสูตรแบบโซเดียมต่ำกันด้วยนะคะ สิบ ฮอทดอกและไส้กรอก ฮอทดอกและไส้กรอกมีโซเดียมเฉลี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิกรัม เนื้อสัตว์แปรรูปควรเก็บไว้ทานเป็นครั้งคราว มากกว่าจะกินเป็นอาหารประจำวัน องค์การอนามัยโลกเตือนว่าการรับประทานเนื้อสัตว์แปรรูปเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งบางชนิด วิธีที่ดีที่สุดในการจะลดโซเดียมก็คือลองลดอาหารแปรรูป อาหารร้านสะดวกซื้อ และอาหารทั่วไป เพราะอาหารเหล่านี้มักมีโซเดียมแฝงสูงเกินเกณฑ์ที่ร่างกายต้องการ ลองเอาไปปรับใช้กับการกินในแต่ละวันลองดูนะคะ แล้วเราจะสุขภาพดีไปด้วยกัน และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Healthy Mission ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสาระดีๆ สวัสดีค่ะ